สวัสดีครับ ผมอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ก่อนที่ยังไม่ได้กินยาดวงแทค สายตามัวสายตาพร่า มองอะไรไม่เห็นครับ อ่านหนังสือก็ต้องใช้แว่น หลังจากที่กิน อาดีคอนแทคไปสองกล่องนี้ สายตาระบบสายตานี้ดีมากครับ มองอะไรก็ชัดไม่มัวไม่พร่า ใครที่เป็นอาการอย่างผม สายตาไม่ได้ตาพร่าก็ เชิญซื้อดีคอนแทคครับไปทานได้เลยครับ รับรองว่าได้ผลเยี่ยมครับ ดีจริงๆ
ตานี่ไม่ไม่แสบแล้วเวลาดูหนังสือไม่ต้องใส่แว่นก็ได้เนี่ยค่ะ
ตอนนี้ไม่ต้องใส่แล้ว
ค่ะขับรถอย่างนี้ไม่ก็ไม่ไม่ไม่ต้องพึ่งแว่นแว่น
สบาย
ไม่ต้องพึ่งแว่นตาแล้วค่ะ
สายตา
บางคนถ้าบางคนนี้เขายังลังเลหรือเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเราโม้เป็น
เรา
ค่ะ
ตัวแทนเป็นนายหน้าขายอะไรหรือเปล่าอย่างนี้แหละ
เราห่วงสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหมเราเอาดวงตาเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมเราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ไอ้เรื่องเงินทองน่ะไม่เท่าไม่ ใช่ไหมตราบใดที่เรายังหาได้น่ะ
ใช่ค่ะ คุณพี่พูดถูกมากเลย
เออใช่จริงๆตราบใดที่เงินทองนี่เออเรายังโอกาสที่เรายังหาได้แต่ดวงตานี่มันจะไม่ได้แล้วเราจะหาหาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วถ้าเราสูญเสียไปเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเหมือนกับสนิทเลย
ค่ะ
อยู่ในโลกมืดเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีเอ่อ ลูกค้าแชร์ประสบการณ์ดีๆ มีเรื่องราวเรื่องเล่าเกี่ยวกับเอ่อผลิตภัณฑ์ที่ช่วยฟื้นฟูดวงตานะคะ ก็ผลิตภัณฑ์นี้ชื่อว่าตัว ดีคอนแทค นะคะ วันนี้เรามีโอกาสมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ชื่อคุณป้าเอ่อศรีนวลนะคะอ่าคุณป้ามีอาการต้อเนื้อเดี๋ยวให้คุณป้าเล่าให้ฟังว่าตอนที่เป็นนะคะเอ่อมีความทรมานยังไงนะคะ แล้วก็ทานแล้วก็ดีขึ้นยังไงนะคะค่ะ ตอนที่เป็นนะคะ คุณป้ามีอาการต้อเนื้อมีอาการยังไงบ้างคะ
มีอาการปวดตาแล้วก็แสบตาน้ำตาไหลตลอดค่ะ
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็เวลานั่งรถอย่างนี้โดนลมก็น้ำตาก็จะไหลแล้ว ในตาของป้าก็จะเคืองมากเลยค่ะ มันจะแดงสองข้างเลยค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ พอไปทานวันแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเคือง พอ วันที่สองก็รู้สึกน้ำตาไม่มี น้ำตาไม่ไหล
อืม
หยุดไหลก็ก็ดีขึ้นค่ะ
แล้วก็ที่สัมผัสว่าเอ่อสัมผัสได้ว่าเห็นผลชัดเจนก็ประมาณหกเม็ดใช่ไหมคะที่ทาน
ใช่ค่ะทานไปหกเม็ด
อืม
ก็รู้สึก ปกติแล้วก็ดีขึ้นทุกวันนี้ก็ไปไหนมาไหนก็คือ ไม่มันไม่ปวดเหมือนแต่ก่อน ดีใจมากที่ได้มาเจอตัวนี้ เป็นนับว่าเป็นบุญของป้า
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะท่านอาจารย์ชื่อท่านอาจารย์อะไรคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อพรชัยหะโทนะครับ เป็นครูอยู่โรงเรียนยางคำวิทยาจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ นะคะอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้อายุ ห้าสิบเก้าปีเต็มนะครับ
อายุห้าสิบเก้าปีอ๋อค่ะมีปัญหาสายตายังไงคะก่อนที่จะทานนะคะ
สำหรับเรื่องสายตา เพราะว่าเมื่อก่อนนี่ผม จะใช้มอเตอร์ไซค์ประจำนะครับมาโรงเรียน
ค่ะ อือฮึ
มาโรงเรียนนี่จะขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
ค่ะ
แต่ก็ปรากฏว่าเวลาขี่รถมาเนี่ยรู้สึกแสบตานะครับ
จ้ะ
มัน ต้านลมมาตลอด
อืมค่ะ
แต่ทีนี้ก็รู้สึกแสบตาแล้วก็มีน้ำตาไหล แต่พอดีก็ได้มีผู้มาแนะนำเกี่ยวกับตัวยา
ดีคอนแทค
ดีคอนแทค ลองลองกินเองสามารถสัมผัสได้นะครับ
ค่ะ
กินสองเม็ดแรกจะมีความรู้สึกว่า
อือฮึ
สบายตาไม่มีความแสบ
อ๋อค่ะ
ในไอ้ ตานี่รู้สึกว่าจะลดลงลดลงมาก
อืมอืมค่ะ
ความพร่ามัวของสายตานี่ก็
ดีขึ้น
ก็ก็ดีขึ้นนะมองชัดเจน
มองเห็นชัดขึ้น อ๋อ ค่ะ ค่ะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
ครับ เรื่องไอ้
สายตา
สายตานี่ก็เป็นมานานนะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ก็ขับรถมานานอยู่มาอยู่โรงเรียนนี่ก็ตั้ง
ค่ะ
แต่ก็ปรากฏว่านี่แหละมาลองลองกินดูมันจะสัมผัสได้ในตัวเอง
ค่ะ อืมค่ะ
ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอเลยไม่ต้องไป
เนี่ยค่ะท่านอาจารย์ทานจริงนะคะ ค่ะ เป็นมานานนะคะ แต่ว่าทานไปแล้วสอง
เป็นไปนาน
เม็ดเท่านั้นนะคะ ก็สามารถสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างดีนะคะ
ก็
อาการพร่ามัวหายไปน้ำตาหยุดไหล
ก็เลย ผ้ามัว น้ำตาหยุดไหลกาอาการแสบตานี่หมดไป
อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ประทับใจมากเลยนะคะ ก็ถ้ามีคะแนนให้ ดีคอนแทค สัก สิบ คะแนน ท่านอาจารย์ให้เท่าไหร่คะ
ครับครับผมให้เต็ม
ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณตาก่อนที่จะทาน ดีคอนแทค ค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงคะ
คือคนที่จะทานดีคอนแทคนะครับ อาการคือตาจะแดงนะครับ
ค่ะ
จะแสบเคืองตานะครับ เวลาขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยน้ำตาไหลตลอดนะครับ เวลาโดนลมนี่ก็แสบเคืองตาตลอดมากเลยครับตอนนี้
อืม ค่ะ ก็ตอนที่ส่งครั้งแรกอะค่ะ คุณตาจะแดงมาก สังเกตว่าตอนนี้ค่ะ คุณตามีอาการตาใสขึ้นแล้ว อาการที่ตาแดงก็คือหายไป และน้ำตาคะหยุดไหลตั้งแต่สัมผัสได้ที่เอ่อทานประมาณกี่กล่องคะ
คือน้ำตาหยุดไหลประมาณสักสองกล่องอะครับ คือสัมผัสได้เลยว่าโอเคเลยครับดีคอนแทคช่วยได้จริงๆครับ